สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Out of the Myth รายการที่เราจะมาชวนคุยเรื่องราวน่าสนใจเกี่ยวกับความลื่นไหลทางเพศ ในตำนานศาสนาและนิทานปรัมปราจากทุกมุมโลก ผมภาณุ ตรัยเวชแอดมินเพจ Our History คราวที่แล้วเราพูดถึงด้านที่น่ากลัวของภูตหรือ fairy ไปแล้ว ที่เราจะพูดถึงในวันนี้มันก็ไม่เชิงไม่น่ากลัว แต่เรียกว่าเป็นด้านอื่นๆก็แล้วกัน คนอังกฤษเนี่ยพอได้ยินคำว่าภูตเนี่ยก็จะนึกถึงปีศาจตัวเล็กๆ ที่อาศัยอยู่ในป่านะครับมาลักพาตัวเด็กหรือว่าหลอกให้นักเดินทางเนี่ยหลงทาง ส่วนคนหนึ่งเนี่ยที่มีอิทธิพลมากๆที่มาเปลี่ยนแปลงความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับภูตของชาวอังกฤษ ก็คือวิลเลียมเชคสเปียร์นะในบทละครเรื่อง Midsummer Night Dream เนี่ยจะมีตัวละครเด่นเป็นราชากับราชินีภูต คนอังกฤษเนี่ยพอเห็นว่าภูตเนี่ยมีราชากับราชินี ก็จะรู้สึกว่าเอ๊ะเขาก็เหมือนกับพวกเรา มันก็ทำให้คนอังกฤษเนี่ยมันมีแนวคิดที่แบบว่าดีขึ้นมาบ้างนะครับเกี่ยวกับภูต แล้วก็ทำให้ราชากับราชินีภูตเนี่ยมีบทบาทอย่างมากในเรื่องเล่าในตำนานของชาวอังกฤษ โดยเฉพาะราชินีภูต ซึ่งราชินีภูตเนี่ยในบทละครเชคสเปียร์ Midsummer Night Dream เนี่ยก็จะชื่อว่าทิทาเนีย พอถึงศตวรรษที่ สิบเก้าเนี่ยตัวละครแบบทิทาเนียเนี่ยก็จะปรากฏในตำนานแล้วก็นิทานหลากหลายมากๆ ทีนี้เนี่ยในปี หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบเก้าเนี่ยก็มีหนังสือเล่มหนึ่งออกมาที่ปฏิวัติความคิดความเข้าใจทุกอย่างเกี่ยวกับทางด้านชีววิทยาเลยก็คือ On the Origin of Species ของชาวดาร์วิน ทฤษฎีของดาร์วินเนี่ยมันจะเกี่ยวกับการวิวัฒนาการเกี่ยวกับการคัดสรรโดยธรรมชาติ สิ่งมีชีวิตที่แข็งแรงกว่าที่เหมาะกับสิ่งแวดล้อมมากกว่า ก็จะสามารถใช้ชีวิตอยู่ต่อไปสืบพันธุ์ต่อไปได้ ส่วนสิ่งมีชีวิตที่อ่อนแอกว่าเนี่ยก็จะค่อยๆหายไป ซึ่งทฤษฎีนี้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นทฤษฎีทางชีววิทยา แต่เพราะหนังสือเล่มนี้มันทรงอิทธิพลมากๆ ก็เลยทำให้นักคิดนักปรัชญานักรัฐศาสตร์คนในต่างสาขาเนี่ยก็พยายามเอาตรงนี้เนี่ยมาใช้กับแนวทางที่ตัวเองศึกษาด้วย มันก็จะมีนักสังคมศาสตร์กลุ่มหนึ่งเนี่ยก็ตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะหรือว่าการคัดสรรโดยธรรมชาติเนี่ยมันสามารถเอามาใช้กับระบบวัฒนธรรมระบบการเมืองด้วย คือเขาก็เชื่อว่าสาเหตุแนวคิดแบบของวัฒนธรรมสังคมแบบอังกฤษนั่นแหละ สังคมแบบที่ผู้ชายเป็นใหญ่ สังคมแบบที่แต่งงานผัวเดียวเมียเดียวเนี่ยมันอยู่มาถึงทุกวันนี้ได้เนี่ยเพราะว่ามันผ่านการคัดสรรโดยธรรมชาติไปแล้ว ในขณะที่สังคมรูปแบบอื่น เช่น สังคมแบบที่ผู้หญิงเป็นใหญ่เนี่ยมันก็ค่อยๆเสื่อมโทรมลงไป ซึ่งตรงนี้มันก็จะมีการจับแพะชนแกะเกิดขึ้น ก็มีความเชื่อว่าจริงๆแล้วเนี่ยหรือว่าภูตเนี่ยก็เป็นเป็นคนอีกประเภทหนึ่งนะครับเป็นคนที่เหมือนกับเป็นสังคมแบบผู้หญิงเป็นใหญ่ ซึ่งมันไม่สามารถที่จะต่อสู้กับสังคมแบบชายเป็นใหญ่ได้ แล้วก็ค่อยๆถูกการคัดสรรโดยธรรมชาติเนี่ยทำให้หายไปนะครับซึ่งมันไม่จริงนะครับปัจจุบันเรารู้อะไรแบบนี้แล้ว แต่ในยุคหนึ่งเนี่ยคนก็มีความคิดแบบนี้กันนะครับซึ่งมันก็จะมีเรื่องเล่าของราชินีภูตส่วนใหญ่เนี่ยมันก็จะโยงกับแนวคิดตรงนี้นะครับมันจะมีโอเปร่าเรื่องหนึ่งซึ่งผมค่อนข้างชอบนะครับก็เลยอยากเล่าให้ฟังคือเรื่องโยแลนเต้ของกิลเบิร์ตและซัลลิแวนโยแลนเต้เนี่ยเป็นชื่อของภูตตนหนึ่งที่ตกหลุมรักมนุษย์นะครับแล้วก็แต่งงานกับมนุษย์แล้วก็มีลูกด้วยกันคนหนึ่งแต่เนื่องจากว่ามันผิดกฎนะครับภูตเนี่ยไม่สามารถอยู่ร่วมกันกับมนุษย์ได้โยแลนเต้เนี่ยก็เลยถูกราชินีภูตเนี่ยสั่งประหารชีวิตแต่เนื่องจากเพื่อนๆคนอื่นของนางเนี่ยก็แบบรักนางมากก็เลยขอร้องให้ราชินีเนี่ยไว้ชีวิตนางได้ไหม ซึ่งสุดท้ายเนี่ยราชินีก็ลดโทษมาไม่ถึงกับประหารชีวิตแต่ว่าขับไล่โยแลนเต้ออกจากสังคมภูตขณะเดียวกันก็ห้ามไม่ให้นางเนี่ยไปเจอกับผู้ชายคนนั้นด้วยโยแลนเต้ก็เลยจะต้องเอาลูกชายของตัวเองเนี่ยมาเลี้ยงที่แบบว่าบ้านไร่ริมป่าอยู่กันสองคน แม่ลูกเวลาผ่านไปเนี่ยลูกชายของโยแลนเต้เนี่ยชื่อชื่อว่าสเตรโฟนเนี่ยก็เติบโตเป็นหนุ่มขึ้นมาสเตรโฟนเนี่ยก็ไปรู้จักกับผู้หญิงคนหนึ่งในหมู่บ้านนะครับชื่อว่าฟิลิสแล้วก็หลงรักผู้หญิงคนนั้นแต่ว่าฟิลิสเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเป็นลูกเลี้ยงของขุนนางคนหนึ่งซึ่งแบบมีตำแหน่งเป็นถึงประธานสภาเลยตัวพ่อเลี้ยงของฟิลิสเนี่ยจริงๆเนี่ยอยากให้ลูกสาวเนี่ยแต่งงานกับผู้ชายที่เป็นขุนนางหรือว่าร่ำรวยพอๆกันนะครับไม่อยากให้ยุ่งกับเหมือนกับเด็กเลี้ยงแกะแบบสเตรโฟนก็เลยกีดกันไม่ยอมให้สเตรโฟนเนี่ยมายุ่งกับฟิลิสแต่จริงๆแล้วเนี่ยตัวพ่อเลี้ยงคนนี้ก็แอบรู้สึกว่าเออแอบชอบตัวลูกสาวของตัวเองอยู่ด้วยมันอาจจะฟังดูอืยๆนิดนึงนะครับแต่ต้องบอกก่อนว่าไอ้ตำแหน่งเรื่องของพ่อเลี้ยงลูกเลี้ยงในในสมัยนั้นเนี่ยบางทีมันไม่ได้รู้จักกันเป็นแค่คนที่แบบว่าคอยออกเงินคอยช่วยสนับสนุนทางการศึกษาเฉยๆซึ่งตัวสเตรโฟนเนี่ยพอเห็นว่าตัวเองเนี่ยถูกขัดขวางเรื่องความรักก็เลยไปปรึกษากับแม่ไปขอร้องให้แม่ทำอะไรบางอย่างแต่ว่าแม่ของสเตรโฟนเนี่ยเป็นภูตใช่ไหมครับโยแลนเต้ก็เลยแบบว่าสาวเสมอนะครับก็มีอายุเนี่ยดูผ่านๆเนี่ยนึกว่าเป็นอายุใกล้เคียงกันพอฟิลิสเนี่ยไปเห็นสเตรโฟนเนี่ยอยู่กับแม่ก็เข้าใจผิดนึกว่าสเตรโฟนเนี่ยไปมีอะไรกับผู้หญิงอีกคนหนึ่งก็โกรธมากหนุ่มสาวสองคนนี้ก็เลยทะเลาะกันใหญ่โตแล้วก็ฟิลิสเนี่ยก็เลยทิ้งสเตรโฟนออกมาสเตรโฟนเนี่ยก็ไม่รู้จะทำไงนะครับก็หนทางเดียวก็เลยต้องเล่นการเมืองพยายามทำให้ตัวเองเนี่ยมีตำแหน่งแล้วก็มียศถาบรรดาศักดิ์ที่ใกล้เคียงกับอีกฝ่ายหนึ่งให้ได้ตัวสเตรโฟนเนี่ยก็ประสบความสำเร็จในแวดวงการเมืองมากเพราะว่าจะมีพวกบรรดาภูตนะครับซึ่งเป็นเพื่อนของแม่เนี่ยมาคอยช่วยเหลือคอยสนับสนุนตลอดจนในที่สุดเนี่ยสเตรโฟนก็สามารถช่วงชิงตำแหน่งประธานสภามาจากพ่อเลี้ยงของฟิลิสได้แต่ขณะนั้นเองเนี่ยนะครับก็สองคนนี้ก็ยังไม่สามารถคืนดีกันได้พอพ่อเลี้ยงเนี่ยหมดหมดจากตำแหน่งแล้วเนี่ยตอนแรกก็แบบพยายามให้ฟิลิสเนี่ยไปแต่งงานกับขุนนางกับผู้ชายคนอื่นแต่ฟิลิสก็ไม่สนใจใครนะครับเพราะลึกๆเนี่ยก็ยังหลงรักสเตรโฟนอยู่ในที่สุดพ่อเลี้ยงก็ประกาศว่าอ่ะงั้นฉันแต่งงานกับเธอเองก็ได้แล้วก็บอกว่าจริงๆแล้วฟิลิสเนี่ยหน้าตาเหมือนกับผู้หญิงคนหนึ่งที่เขาเคยหลงรักเมื่อสมัยหนุ่มๆตอนนี้ทุกคนก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้วแบบตัวสเตรโฟนก็สิ้นหวังมากๆในที่สุดโยเลนเต้ก็ออกมาบอกเลยว่าจริงๆผู้หญิงที่พ่อเลี้ยงคนนั้นเนี่ยตกหลุมรักเมื่อสมัยหนุ่มๆเนี่ยก็คือตัวเองก็คือจริงๆแล้วพ่อเลี้ยงกับโยเลนเต้เนี่ยเคยเป็นคนรักเก่ากันมาก่อนใช่ไหมครับก่อนที่ราชินีเนี่ยจะสั่งห้ามให้สองคนนี้เนี่ยไม่เกี่ยวข้องกันตอนนั้นเนี่ยเรื่องมันก็เหมือนจะจบลงได้ดีแล้วก็คือสเตรโฟนกับฟิลิสเนี่ยก็จับคู่กันแล้วก็ตัวพ่อเลี้ยงกับโยเลนเต้เนี่ยก็รักกันได้ที่ผมใช้ว่าเกือบจะจบลงได้ดีเพราะว่าอย่าลืมว่ามันมีคำตัดสินของราชินีพูดอยู่นะครับว่าไม่ให้โยแลนเต้เนี่ยเปิดเผยตัวเองกับชายคนรักถ้าเกิดทำอย่างนั้นเนี่ยก็จะต้องถูกประหารชีวิตแต่เนื่องจากว่าพอถึงตอนนั้นแล้วเนี่ยตัวเหล่าบรรดาภูตสาวที่มาคอยช่วยเหลือสเตรโฟนในทางด้านการเมืองเนี่ยก็ไปหลงรักหนุ่มนักการเมืองกันหมดถ้าจะประหารชีวิตทุกคนที่ทำผิดกฎเนี่ยก็ต้องฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ภูตเลยซึ่งราชินีทำแบบนั้นไม่ได้ก็เลยปล่อยทุกอย่างให้เลยตามเลยเรื่องก็จบลงด้วยดีเท่านี้ผมค่อนข้างชอบเรื่องนี้นะครับเอาจริงๆเลยคือผมว่ามันมีความกลางเก่ากลางใหม่ดี ในด้านหนึ่งเนี่ยมันเป็นตำนานภูตแต่ในอีกด้านหนึ่งเนี่ยมันก็เป็นเรื่องราวที่เกี่ยวกับการเมืองแล้วมันก็มีความฟรอยเดียนนิดๆด้วยมันมีความแบบเหมือนลูกกับแม่เหมือนหลงรักอะไรกันเหมือนแบบลูกเลี้ยงกับพ่อเลี้ยงอะไรพวกนี้แต่ขณะเดียวกันมันก็ปฏิเสธไม่ได้ว่านิทานเรื่องนี้เนี่ยมันมีความเหยียดสังคมแบบผู้หญิงเป็นใหญ่อยู่มันก็แสดงให้เห็นว่าสังคมแบบภูตที่ถูกปกครองโดยราชินีภูตเนี่ยสุดท้ายมันก็ถูกกลืนกินโดยสังคมที่ปกครองโดยนักการเมืองผู้ชายถึงแม้ว่าเราจะไม่เห็นด้วยกับแนวคิดของโอเปร่าเรื่องนี้แต่ผมคิดว่ามันก็เป็นงานที่มีคุณค่าของมันอยู่โอเปร่าเรื่องนี้ออกมาเมื่อประมาณร้อยกว่าปีที่แล้วนะครับพอถึงช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ พอถึงยุคของฮิปปี้ยุคของบุปผาชนนะครับพอคนเริ่มพูดกันถึงเรื่องความเท่าเทียมทางเพศมากขึ้นพอคนเริ่มตั้งคำถามว่าเอ๊ะหรือผู้หญิงเองก็สามารถเป็นนักปกครองที่ดีกว่าผู้ชายได้เนี่ยผมคิดว่าไอ้โอเปร่าแบบนี้หรือว่าสังคมทางเลือกแบบนี้เนี่ยมันก็ค่อยๆมีบทบาทขึ้นมานะครับซึ่งมันอาจจะต่างจากสิ่งที่คนเขียนตั้งใจไว้ในตอนแรกแต่ผมว่ามันก็มีคุณค่าในแบบของตัวเองเหมือนกันทีนี้ผมอยากจะเล่านิทานอีกนิทานหนึ่งที่เกี่ยวกับราชินีภูตเหมือนกันเรื่องนี้น่าสนใจเพราะว่าตัวคนเขียนเนี่ยก็เป็นผู้ชายรักผู้ชายด้วยนั่นก็คือฮันคริสเตียนแอนเดอร์สันนิทานเรื่องนี้ก็คือเรื่องราชินีหิมะนั่นเองโดยผิวเผินนะครับเรื่องราชินีหิมะเนี่ยมันอาจจะเหมือนกับนิทานทั่วไปก็คือเป็นเรื่องของคนรักที่ไปช่วยคนรักอีกคนหนึ่งจากเหมือนกับเป็นสิ่งเหนือธรรมชาตินะครับแต่ความน่าสนใจของเรื่องนี้ก็คือตัวเอกเนี่ยไม่ใช่อัศวินหนุ่มนะครับแต่เป็นเด็กสาวนามว่าเกรตา นะครับซึ่งก็ไปพยายามช่วยเหลือชายหนุ่มที่เธอรักมาตั้งแต่เด็กชื่อว่าไคที่ถูกราชินีหิมะลักพาตัวไปซึ่งในเรื่องนี้เนี่ยเกรดาเนี่ยจะต้องฟันฝ่าอุปสรรคสามอย่างอุปสรรคในที่นี้ก็ไม่ใช่มังกรไม่ใช่แบบอัศวินภูตผีหรือปีศาจอะไรเลยแต่เป็นผู้หญิงสามคนเนี่ยที่ทุกคนเนี่ยก็รักแล้วก็เอ็นดูเกรดาแล้วก็อยากจะเก็บเธอเอาไว้เป็นของตัวเองก็จะมีแม่มดที่อยากจะเอาเกรดาเนี่ยมาเป็นลูกเลี้ยงแล้วก็พยายามเสกให้เกรดาเนี่ยหลงลืมทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็จะมีโจรสาวคนหนึ่งเนี่ยที่ช่วยชีวิตเกรดาเอาไว้แล้วก็รักเธอมากๆก็เอามานอนกอดทุกคืนนะครับจริงๆมันจะมีนิยายสมัยใหม่นะครับเป็นนิยาย retelling เรื่อง Robber Girl ที่เอาความสัมพันธ์ระหว่างเกรดากับโจรสาวเนี่ยมาเป็นแกนกลางของเรื่องด้วยนะครับถ้าสนใจก็สามารถ หาซื้อหาอ่านได้แต่แน่นอนว่าตัวละครที่สำคัญที่สุดในเรื่องนี้ก็คือราชินีหิมะตอนท้ายเนี่ยตัวโจรสาวเนี่ยก็เป็นคนที่พาเกรดาเนี่ยไปที่ปราสาทของราชินีหิมะแล้วก็ช่วยให้เกรดาเนี่ยสามารถนำตัวไข่หนุ่มคนรักกลับออกมาได้แต่ว่าจริงๆเนี่ยราชินีหิมะเนี่ยโผล่มาในเรื่องเนี่ยน้อยมากๆแต่ว่าคนเนี่ยก็จะจดจำเธอได้แม่นมากๆราชินีหิมะเนี่ยอาจจะมองว่าเป็นเหมือนกับเป็น gay icon คนแรกๆของโลกเลยก็ได้ก็คือเธอทั้งสวยเธอสง่าเธอเย็นชาตามเรื่องเลยเนี่ยไคเนี่ยถูกคำสาปแต่ไม่ใช่คำสาปของราชินีหิมะนะครับเป็นคำสาปของปีศาจอีกตนหนึ่งคือไคเนี่ยถูกสาปให้มองเห็นข้อเสียในทุกอย่างคือทุกสิ่งเนี่ยมันมีทั้งข้อดีและข้อเสียใช่ไหมครับแต่ไคเนี่ยถูกสาปให้มองเห็นแต่ข้อเสียมองเห็นแต่ข้อเสีย ก็เลยทำให้ไม่รักเกรด้าไม่รักหมู่บ้านไม่รักใครเลย แต่สิ่งเดียวที่ใครรักก็คือเกล็ดหิมะ เพราะว่าใครมองว่าเกล็ดหิมะเนี่ยมันเป็นสิ่งที่สมบูรณ์แบบที่สุดในโลกไม่มีข้อเสียนะครับไอ้จุดนี้แหละก็เลยทำให้ใครเนี่ยถูกราชินีหิมะลักพาตัวไปในตอนต้นเรื่อง ก่อนที่เกรด้าจะต้องไปเผชิญกับอุปสรรคต่างๆ แล้วก็ช่วยพาไคออกมาได้สำหรับคนที่อาจจะไม่รู้นะครับ แต่ว่าเรื่องตำนานนิทานราชินีหิมะเนี่ยมันเป็นต้นแบบของภาพยนตร์เรื่อง Frozen นะครับซึ่งดิสนีย์เนี่ยก็เอาไปดัดแปลงเรื่องจนแบบว่าไม่เหมือนเดิมแบบจำกันไม่ได้เลย แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เหมือนเดิมก็คืออตัวราชินีหิมะ ตัวเอลซ่าเนี่ยก็ทำงานกับผู้ชมที่เป็นเกย์มากๆ ถ้าใครจำได้ในสมัยนั้นเนี่ยตอนที่เพลงออกมาใหม่ๆเนี่ยหูยคนก็เอามาร้องกันมากๆนะครับมันก็แสดงให้เห็นว่าตัวเรื่องเรื่องนี้เนี่ยนะครับในยุคสมัยหนึ่งมันก็ทำงานแบบหนึ่งแต่พอเวลาผ่านไปเนี่ยมันก็ยังทำงานในอีกแบบหนึ่งได้เหมือนกันนะสรุปเรื่องราวของราชินีภูตหรือราชินีหิมะเนี่ยมันก็เป็นเรื่องคลาสสิกที่มันดำเนินอยู่ใน สังคมตะวันตก แล้วก็สังคมโลกเลยแหละเอาจริงๆนะครับตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน แล้วก็ถูกเล่าขานด้วยจุดประสงค์ที่แตกต่างกันไปนะครับเรื่องราวภูตของเรายังไม่จบแค่นี้นะครับสัปดาห์หน้าเนี่ยจะเป็นตอนสุดท้ายของในเซตนี้แล้ว แต่จะเกี่ยวกับภูตในแง่ไหนก็คอยติดตามฟังกันขอบคุณครับ